วันนี้สโมสรไลออนนครปฐมร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ โดยการรวมน้ำใจครั้งนี้ช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติภัยธรรมชาติที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยผู้ที่สนับสนุนเราก็มีดังนี้นะครับ หัวเรือหลักก็คือสโมสรไลออนท่ามะกาการนะครับ เราประสานงานกับท่านยุทธนา ท่านยุทธนาก็ประสานงานต่อจนกระทั่งได้สิ่งของ1คันรถ6ล้อใหญ่ๆ ซึ่งทุกคน ไม่คาดหวังนะครับว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่ถึง 3 วันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสโมสรไลออนท่ามะกาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เป็นหัวเรือใหญ่ท่านไลออนดรรุ่งทิพย์ส่องพายนะครับ ท่านรู้ว่าเราทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ท่านก็สนับสนุนมาทันทีเลย สโมสรไลออนพระราม2ราชมนตรี ซึ่งไลออนท่านประหยัดอังคณาวิสันนี่เป็นผู้ที่ใจดีมากๆนะครับบริษัทเทเลซ่านะครับ แล้วก็บริษัทพาวเวอร์ไลน์บริษัท NRC นะครับ บริษัท PM Electric นะครับ แล้วก็วลีเบบี้แม้กระทั่งธนกิจรีไซเคิลนะครับวานอิงเจ็ตนะครับ แล้วก็วิโรจน์พลการนะครับ บริษัทโบลิ่งนะฮะ บริษัทของคุณนัทยาจับสอนทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกสโมสรไลออนตากสินนะครับ แล้วก็บริษัท ดวงสิริพิสเมติก บริษัทธงชัยรีไซเคิล แล้วก็บริษัท OR Chemical นะครับ แล้วก็มีสโมสรวงเวียนใหญ่ด้วยนะครับ พวกเรารวมตัวกันนะครับ ต้องขอขอบคุณน้ำใจอย่างดีนี้เลย สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คืออีก 2 สโมสร สโมสรไลออนสมุทรสาครโดยท่านไลออนชวลิตถาวรทวีวงศ์กับสโมสรไลออนสาครบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้น้ำใจที่เราได้มา เราส่งไปช่วยผู้ที่ประสบภัยที่ในจังหวัดเชียงรายแน่นอน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันนะครับ คืนนี้เราขอออกตัว แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้สดชื่นในการทำกิจกรรมต่อไปครับ ขอบคุณครับ